วันหนึ่ง พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยแบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกรอนแรมไปถึงเมืองเชียงลออันเป็นเมืองเล็กๆในหุบเขาทางตอนเหนือของรัฐฉานใกล้กับแคว้นสิบสองปันนา ด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท่านจึงได้แวะเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งชื่อวัดหัวเมืองเชียงลอซึ่งก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากท่านครูบาเจ้าอาวาสท่านครูบาเจ้าอาวาสชื่อท่านครูบาหัวเมืองหลังจากที่พระภิกษุหนุ่มสรงน้ำจนเย็นกายเย็นใจดีแล้วเจ้าส่างน้อยรูปหนึ่งวิ่งมาหาที่กุฏิพูดบอกว่า หลวงพี่ท่านหลวงพ่อครูบาเจ้าอาวาสให้เฮามานิมนต์หลวงพี่ไปฉันน้ำปานะข้าอ้อ ที่ไหนหรือเจ้าส่างน้อย พระภิกษุหนุ่มถามยิ้มยิ้มที่กุฏิของหลวงพ่อครูบานั่นแหละ เจ้าส่างน้อยตอบพระภิกษุหนุ่มเมื่อทราบดังนั้นจึงห่มจีวรเฉวียงบ่าเรียบร้อยเดินตามหลังเจ้าส่างไปยังกุฏิของท่านเจ้าอาวาสอีกครั้งก้มกราบท่านด้วยความเคารพซึ่งท่านก็ประนมมือรับไหว้แล้วพูดบอกด้วยน้ำเสียงเมตตาว่า ท่านเอ๋ยนิมนต์ดื่มน้ำปานะก่อนเถอะ ผมให้เจ้าส่างทำถวายท่านเห็นท่านเดินทางมาไกลคงจะเหนื่อยและหิวน้ำปานะนี้เป็นน้ำชาผสมน้ำผึ้งดื่มเถอะจะได้มีแรงผมอยากจะสนทนากับท่านเห็นท่านครั้งแรกก็นึกเลื่อมใสศรัทธา พระภิกษุหนุ่มรับแก้วน้ำปานะอุ่นๆมาค่อยๆจิบดื่มอย่างสำรวมดื่มแล้ววางแก้วลงพูดว่า ยินโจมข้าขอบพระคุณท่านครูบาน้ำปานะแก้วนี้หวานชื่นใจเป็นเวลานานนับเดือนแล้วที่ผมไม่ได้ดื่มน้ำปานะรสหวานในยามเย็นเช่นนี้ งั้นก็ดื่มอีกอย่าได้เกรงใจมีเยอะแยะไป ท่านครูบาบอกให้เจ้าส่างน้อยซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆเติมน้ำปานะให้อย่างใจดีมีน้ำใจไม่ถือเนื้อไม่ถือตัวจากนั้นก็สนทนากันโดยถามพระภิกษุหนุ่มขึ้นว่า ท่านเอ๋ยท่านเดินธุดงค์มาจากที่ไหนทำไมจึงมาถึงเมืองเชียงลอแห่งนี้ได้ พระภิกษุหนุ่มได้เล่าเรื่องการเดินทางของตนตั้งแต่ออกจากเมืองแม่ฮ่องสอนมายังเวียงเจียงตองและเมืองอื่นๆในเขตรัฐฉานให้ท่านครูบาหัวเมืองฟัง ท่านครูบาครั้นได้ฟังก็ยิ่งบังเกิดความเลื่อมใสในปฏิปทาของพระภิกษุหนุ่มจึงพูดคุยสนทนาอย่างเป็นกันเองพระภิกษุหนุ่มจึงถามท่านบ้างว่า ท่านครูบาท่านเป็นคนเมืองเชียงลอนี้หรือวัดหัวเมืองเชียงลอที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสปกครองอยู่นี้สงบงามมาก ไม่ใช่หรอกท่านตอนเป็นเด็กตั้งแต่เกิดจนอายุสิบขวบผมอยู่ที่เมืองมีดผมเป็นเด็กกำพร้าอนาถาไม่มีที่พึ่งแต่บุญนำพาให้ผมมายังเมืองเชียงลอและได้บวชอยู่ที่วัดนี้ห้าสิบปีแล้วละ สาธุท่านครูบาบวชห้าสิบปีแล้วหรือ นานเหลือเกินผมขออนุโมทนาบุญพระภิกษุหนุ่มประนมมือก้มหัวสาธุการ ใช่แล้วบวชเป็นเจ้าสางสิบพรรษาและบวชพระอีกสี่สิบพรรษานับรวมกันห้าสิบพรรษาพอดีไม่เคยสึกเลยก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะบวชจนตายนู่นแหละ ชาตินี้จะขอถวายชีวิตบูชาองค์พระเจ้าพารา ท่านครูบาครับหากไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปขอให้ท่านได้โปรดเล่าอดีตชีวิตของท่านให้ผมฟังด้วยเถิดเมื่อครู่ที่ท่านบอกว่าท่านเป็นเด็กกำพร้าอนาถาอยู่เมืองมีดแล้วบุญนำพาให้ท่านมาบวชอยู่เมืองเชียงลอบวชอยู่นานถึงห้าสิบพรรษาเป็นมาอย่างไร ท่านครูบาเฒ่าหัวเมืองก็เต็มใจเล่าอดีตชีวิตของท่านให้พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยซึ่งมีอายุคราวลูกฟังดังนี้ว่า เมื่อประมาณห้าสิบปีที่ผ่านพ้นมาณหมู่บ้านชายป่าเขตเมืองมีดมีเด็กชายเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ตายจากปล่อยให้เขาอาศัยอยู่กับป้าซึ่งมีนิสัยโมโหร้ายและเห็นแก่ได้ ป้าใช้ให้เด็กชายทำงานหนักตักน้ำใส่โอ่งตำข้าวขุดดินดายหญ้าในไร่ให้เข้าป่าไปหาผักหาฟืนวันไหนทำงานไม่ได้ดั่งใจป้าก็จะเฆี่ยนตีและดุด่าขับไล่ไสส่งว่า เจ้าก่อเจ้าเด็กกำพร้าไอ้คนไม่มีพ่อแม่มาอาศัยบ้านข้าอยู่ดีแต่กินใช้งานใช้การไม่ได้เรื่องเลยเลี้ยงเสียข้าวสุกแท้ๆข้าจะไม่ให้แกกินข้าวไป ไปให้พ้นบ้านข้านะ แต่เด็กชายก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนจึงได้แต่อดทนยอมให้ป้าโขกสับเรื่อยมาชีวิตมีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้เลย อยู่มาวันหนึ่งตอนอายุได้สิบปีป้าใช้ให้เขาไปตัดไม้ไผ่ซึ่งอยู่ในป่าเพื่อนำมาทำรั้วบ้านขณะที่เขากำลังแบกไม้ไผ่ลำยาวออกมาจากป่าในเวลาบ่ายแดดร้อนจัดเขาได้พบกับชายวัยกลางคนคนหนึ่งแบกของขนของพรุงพรังมาหยุดเหนื่อยหอบอยู่ใต้ร่มไม้ริมทาง เมื่อได้เห็นเด็กชายชายวัยกลางคนคนนั้นแสดงท่าทางดีใจเอ่ยถามขึ้นว่า นี่เจ้าหนู แถวนี้มีบ่อน้ำบ้างไหม ลุงเดินทางมาไกล หิวน้ำเหลือเกิน เด็กชายจึงวางไม้ไผ่ลงพื้น พูดตอบอย่างสงสารเห็นใจว่า มีอยู่ลุง แต่อยู่ไกลมาก น้ำลุงหมดเลยหรือ หมดนานแล้วลูก กระติกใส่น้ำของลุงแตก ม้ามันล้มทับ ม้าของลุงมันป่วย และล้มลงตายเมื่อตอนเที่ยง ลุงจึงต้องแบกขนของพรุงพรังมา หิวน้ำเหลือเกิน ด้วยความมีน้ำใจ เด็กชายจึงเอ่ยขึ้นว่า งั้นลุงนั่งรออยู่ที่นี่นะ เฮาจะไปตักน้ำมาให้ลุงดื่ม เฮารู้จักบ่อน้ำ ขอบใจหลานชาย แต่ลุงไม่มีกระติก เธอจะเอาน้ำมาให้ลุงได้อย่างไร เด็กชายคิดอยู่นิดหนึ่ง จึงคิดได้และพูดบอกว่า คุณลุง เฮาจะตัดปล้องไม้ไผ่ไปใส่น้ำ ปล้องไม้ไผ่ใส่น้ำได้ ลุงคอยนะ บ่อน้ำอยู่ไกลมาก แต่เฮาจะวิ่งไปตักมาให้ลุงเอง ขอบใจมากหลานชาย ลุงหิวและเหนื่อยแทบจะไม่มีแรงเดินแล้ว เด็กชายกำพร้าผู้มีน้ำใจจึงใช้มีดของตนตัดปล้องไม้ไผ่แล้ววิ่งหายไปตามทางในป่า ปล่อยให้ชายวัยกลางคนผู้กระหายและเมื่อยล้านั่งพิงโคนไม้อยู่ตามลำพัง เวลาผ่านไปนานกว่าครึ่งชั่วโมง เด็กชายจึงได้กระหืดกระหอบกลับมาพร้อมด้วยน้ำดื่มมาถึงยื่นให้พลางพูดว่า ลุง ได้แล้ว รีบดื่มเถอะ ชายคนเดินทางยกกระบอกใส่น้ำดื่มอย่างกระหาย ดื่มจนเพียงพอหายหิวน้ำแล้วจึงพูดขึ้นว่า นี่เจ้าหนู หากไม่ได้ดื่มน้ำนี่ ลุงคงจะต้องเป็นลม เดินทางต่อไปไม่ได้แน่ หนูเป็นคนมีน้ำใจดีมาก หนูชื่ออะไร เฮาชื่อใจก่อแรง เด็กชายกำพร้าตอบอายๆ บ้านหนูอยู่ไหน อยู่กับใคร ชายวัยกลางคนถามขึ้นอีก เด็กชายจึงได้เล่าให้ฟังว่าตนเองอยู่ในหมู่บ้านชายป่า อาศัยป้าอยู่เป็นลูกกำพร้าไม่มีพ่อแม่ คุณลุงนักเดินทางผู้นั้นจ้องเด็กชายด้วยความเมตตาสงสาร เขารื้อของในเป้ใบใหญ่ซึ่งมีอยู่สองใบของเขาออกมา ค้นได้ขนมแห้งซึ่งเป็นน้ำอ้อยแผ่นห่อหนึ่งยื่นให้เป็นสิ่งตอบแทน พลางพูดว่า เจ้าหนู ลุงให้ขนม หนูจงเก็บไว้กิน ทีแรกเด็กชายปฏิเสธ แต่คุณลุงนักเดินทางคนนั้นก็ขยันขยอให้จนเด็กชายต้องรับ เมื่อรับแล้วก็พูดบอกว่า คุณลุงเราจะต้องรีบขนไม้กลับไปบ้านก่อนนะยังมีอีกสองลำที่ตัดทิ้งไว้ในป่าหากไปช้าเดี๋ยวโดนป้าตี โอ้งั้นก็ไปเถอะหลานชายลุงจะนั่งพักอีกสักครู่หายเหนื่อยแล้วจะเดินทางต่อไปเหมือนกัน ลุงคนนั้นพูดพลางเก็บของที่รื้อออกมาใส่คืนในกระเป๋าเป้ใบใหญ่ของตนเด็กชายกำพร้าแบกไม้กลับไปบ้านได้ลำหนึ่งแล้วก็รีบเดินทางกลับมาเพื่อแบกลำที่สองอีกครั้นกลับมาถึงโคนไม้ได้เห็นว่าลุงนักเดินทางคนนั้นจากไปแล้วเห็นแบกเป้อยู่ลิบๆทางชายดงโน้นแต่บังเอิญเหลือเกินขณะนั้นสายตาของเด็กชายเหลือบแลไปเห็นตลับไม้อันเล็กๆอันหนึ่งวางอยู่เด็กชายจึงเดินเข้าไปหยิบมาดูและเมื่อเปิดออกมาจึงได้เห็นว่า ภายในมีแหวนทองวงหนึ่งที่หัวแหวนทรงประกายแวววาวทันทีที่ได้เห็นเด็กชายก็นึกรู้ทันทีว่าต้องเป็นของคุณลุงนักเดินทางทำหล่นไว้ตอนรื้อของหาขนมให้เขาเมื่อพักใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อเห็นแล้วพลันความดีความซื่อสัตย์ในดวงใจก็ย้ำเตือนขึ้นว่า เอาไปคืนเอาไปคืนอย่าเอาของเขานะ เด็กชายจึงกำตลับแหวนทองอันงดงามนั้นไว้แน่นแล้วออกวิ่งตามหลังชายนักเดินทางผู้นั้นไปอย่างรวดเร็วพลางตะโกนร้องว่า ลุงลุงหยุดก่อนหยุดก่อน เสียงของเขาก้องไปในชายป่าระหว่างทางขณะนั้นชายวัยกลางคนเดินห่างไปมากแล้วแต่เสียงเรียกของเด็กชายแว่วดังไปถึงเขาหยุดเดินหันกลับมามองจึงได้เห็นว่าเด็กชายผู้มีน้ำใจคนนั้นกำลังวิ่งตามหลังมา เจ้าหนูมีอะไรเหรอวิ่งตามลุงมาทำไม เขาถามด้วยความแปลกใจเด็กชายมาถึงก็หอบฮักฮักยื่นตลับไม้คืนให้พลางบอกว่า คุณลุงคุณลุงลืมตลับใส่แหวนไว้ที่โคนไม้เฮาเดินมาเห็นจึงวิ่งตามเอามาคืนให้ ชายนักเดินทางตกใจทำตาโตอุทานว่า โอ้เจ้าหนูแหวนนี้เป็นแหวนทองที่ลุงซื้อมาจากเมืองมันดาเลว่าจะเอาไปฝากภรรยาของลุงมันมีค่ามากโอ้เจ้าหนูเจ้าช่างเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์ยิ่งนักจะหาคนดีอย่างหนูนี่ไม่ได้อีกแล้ว ชายคนเดินทางรับตลับแหวนทองอันล้ำค่าไปเปิดดูแล้วรีบใส่ลงไปในกระเป๋าเสื้อของตนจากนั้นก็หันมาโอบกอดเด็กชายอย่างซึ้งใจสุดพรรณนาพร่ำพูดว่า ก่อแรงก่อแรงเอ้ยขอบใจขอบใจมาก ชายวัยกลางคนพูดแล้วหยิบเงินจากกระเป๋าออกมาให้ห้ารูปีพลางพูดขึ้นว่า ก่อแรงเอ้ยขอบใจ ลุงอยู่ในระหว่างการเดินทางเหลือเงินติดตัวอยู่อีกไม่มากจะต้องเดินทางอีกยาวไกลแต่เพื่อตอบแทนความดีของเจ้าลุงจะขอมอบเงินห้ารูปีเป็นสินน้ำใจเพียงเท่านี้ก่อน เมื่อลุงเดินทางกลับถึงบ้านเมืองของลุงแล้วจะหาโอกาสมาตอบแทนความดีของเจ้าอีกในภายหลังนะลูก ชายวัยกลางคนกอดเด็กชายด้วยความรักซาบซึ้งใจอีกหนแล้วลาเดินทางจากไป ส่วนเด็กชายก็เอาเงินห้ารูปีใส่กระเป๋าเดินย้อนไปแบกไม้ไผ่กลับบ้านเป็นเวลาบ่ายใกล้ค่ำแล้วเมื่อไปถึงบ้านป้าเห็นว่าผิดเวลามากจึงตวาดแหวเข้าใส่ว่า ไอ้จายกอแกหายหัวไปไหนมากลับเอาจนป่านนี้ให้ไปตัดไม้แบกไม้แค่สามลำกลับมาใกล้ค่ำช่างเหลวไหลนักน้ำก็ยังไม่ได้ตักผักก็ยังไม่ได้หาไอเด็กขี้เกียจข้าจะฟาดแกให้หลังลาย พูดแล้วไม่พูดเปล่าเงื้อไม่เรียวเดินรี่เข้าใส่ทันที เด็กชายจึงได้เล่าเรื่องราวที่ตนเองช่วยเหลือคนเดินทางผู้นั้นให้ป้าฟังเพื่อหวังจะให้ป้าได้เข้าใจและเห็นใจในการทำความดีของเขา แต่พอเล่าจบลงแล้วป้ากลับยิ่งโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากขึ้นกว่าเดิมร้องตวาดกระทืบเท้าลั่นริบเงินห้ารูปีนั้นไปพลางด่าซ้ำอีกว่า โธ่ไอ้โง่ไอ้ใจกอเจ้าเอาตลับแหวนทองนั่นไปคืนเขาทำไมมันลืมแล้วก็ให้มันลืมไปสิทำไมไม่เอากลับมาบ้านแกนี่มันโง่เหลือเกิน แล้วจากนั้นป้าก็ฟาดไม้เรียวตีอย่างแรงหลายครั้งถูกขาแขนของเด็กชายจนช้ำเป็นรอยไหม้หลายรอยแกตีพลางด่าไปพลางว่า ไปไอเด็กโง่แกไปให้พ้นบ้านข้านะข้าไม่เลี้ยงแกแล้วแกจะไปไหนก็ไป ป้าทำหน้าถมึงถึงราวกับนางยักษ์จะกินเลือดกินเนื้อเด็กชายกำพร้าขวัญเสียร้องไห้ออกจากบ้านป้าด้วยความเศร้าโศกเสียใจ เดินโซซัดโซเซไปตามเส้นทางอย่างโดดเดี่ยวหิวโหยใจแทบขาดเพราะตั้งแต่กลางวันแล้วเขายังไม่ได้กินข้าวเลยสักคำเด็กชายก่อแรงเดินไปเดินไปอย่างไร้จุดหมายครั้นพอมืดลงก็รู้สึกกลัวแต่จะหวนกลับบ้านก็กลัวว่าป้าจะตีซ้ำจึงจำใจเดินห่างจากหมู่บ้านอันเป็นถิ่นกำเนิดไปทุกทีทุกที แต่บังเอิญเหลือเกินคล้ายมีบุญนำพาเด็กชายแลเห็นไฟกองใหญ่ถูกจุดก่ออยู่ลิบๆริมทางกลางป่าเบื้องหน้าโน้นเขาจึงสวนเซไปหาได้แลเห็นพระธุดงค์ปรากฏอยู่รอบกองไฟในคืนหนาวเห็นเพียงแค่นั้นพลันสติสัมปชัญญะก็ดับวูบลงพระธุดงค์สี่รูปเดินทางรอนแรมมาปักกลดจุดหมายปลายทางของท่านอยู่ที่เมืองเชียงลอซึ่งจะต้องข้ามฟากแม่น้ำคงไปอีกไกลแสนไกล หัวหน้าคณะพระธุดงค์คือท่านครูบามุงเมื่อท่านได้เห็นเด็กชายเดินมาล้มลงต่อหน้าต่อตาก็ร้องเอะอะขึ้นว่า พวกท่านทั้งหลายมีเด็กหลงทางมาเป็นลมไปแล้วช่วยกันหน่อยเร็ว พระภิกษุทั้งสี่ช่วยกันปฐมพยาบาลจนเด็กชายฟื้นได้พิจารณาเห็นร่องรอยการถูกเฆี่ยนตีอย่างทารุณจึงสอบถามถึงความเป็นมาครั้นทราบแล้วก็บังเกิดความเมตตาสงสารนำพาเด็กชายเดินทางรอนแรมไปด้วยระหว่างทางที่รอนแรมไปในป่าตลอดเวลาประมาณหนึ่งเดือนนั้นพระทั้งสี่รูปได้เห็นแววแห่งความดีความมีน้ำใจความซื่อสัตย์อ่อนน้อมถ่อมตนขยันขันแข็งของเด็กชายจึงบังเกิดความรักความสงสารเอ็นดูเป็นอันมากเมื่อกลับไปถึงวัดหัวเมืองเชียงลออันเป็นถิ่นพำนักแล้ว ท่านครูบามุงจึงให้เด็กชายก่อแรงผู้กำพร้านั้นได้บวชเป็นเจ้าส่างสามเณรเมื่อบวชแล้วก็ได้ชื่อว่าเจ้าส่างก่อ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเป็นหน่อเนื้อของสมณะสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาเรื่อยมา จะกล่าวฝ่ายชายวัยกลางคนนักเดินทางผู้นั้นเขาชื่อนายจองโค บ้านของเขาก็อยู่ที่เมืองเชียงลอเช่นกันเขาเป็นเศรษฐีมีฐานะครั้นเดินทางกลับคืนมาหาภรรยาแล้วจิตใจของเขายังคงรำลึกถึงเด็กชายกำพร้าชาวเมืองมีดผู้แสนดีคนนั้นอยู่เสมอไม่เคยลืมเลยเขาได้เล่าเรื่องราวให้ภรรยาฟังว่า น้องเอ๋ยพี่ได้พบเห็นเด็กชายแสนดีคนหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าอยู่ที่เมืองมีดระหว่างทางกลางป่าพี่เหน็ดเหนื่อยและกระหายน้ำจนแทบจะหมดแรงเดินเด็กชายคนนั้นได้ช่วยหาน้ำมาให้พี่ดื่มบังเอิญพี่ได้ทำตลับใส่แหวนทองที่ซื้อมาฝากน้องหล่นไว้ใต้โคนไม้โดยไม่รู้ตัวเด็กคนนั้นเมื่อพบเห็นแล้วก็ไม่หยิบฉวยเอาไปแถมยังมีน้ำใจความซื่อสัตย์วิ่งติดตามเอามาคืนให้พี่อีกพี่ซึ้งใจเหลือเกิน น้องเอ๋ย เอาอย่างนี้ไหม เราสองคนก็ไม่มีลูกเต้า อยู่กันตามลำพัง พี่ถูกชะตากับเด็กคนนั้นมาก คงเป็นบุญนำพาให้ได้ไปพบ คนดีๆ เด็กดีๆอย่างนี้ หากได้มาอยู่ในเรือน ก็จะเกิดสิริมงคล พี่อยากจะไปรับเด็กคนนั้นมาอยู่ด้วย น้องจะว่าอย่างไร ภรรยาของเศรษฐีครั้นได้ฟังก็เห็นดีตาม ท่านเศรษฐีแห่งเมืองเชียงลอจึงได้เดินทางกลับไปยังเมืองมีดในอีกสามเดือนต่อมา แต่แต่เมื่อไปถึงก็ต้องผิดหวัง เพราะรู้จากชาวบ้านว่าเด็กชายก่อแรงได้หนีออกจากบ้านป้าแล้วสูญหายไปไม่มีใครได้พบเห็นอีกเลย เศรษฐีชาวเมืองเชียงลอจึงเดินทางกลับด้วยความเสียใจคิดสงสารเวทนาต่อชะตากรรมอันอาภัพของเด็กชายก่อแรง การเวลาผ่านพ้นไปอีกสองปีบุญก็นำพาให้ท่านเศรษฐีจองโคได้พบกับเด็กชายกำพร้าที่เขาคิดถึงไม่เคยลืมอย่างบังเอิญ โดยคืนวันหนึ่งท่านเศรษฐีจองโคได้ฝันไปว่าเขาได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งแต่จำไม่ได้ว่าเป็นวัดอะไรขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นได้เหลือบไปเห็นเต่าตัวเล็กๆสีเหลืองตัวหนึ่งเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่หน้าประตูโบสถ์มันน่ารักมากเขาเห็นแล้วจึงจับมันมาอุ้มด้วยความรักความพอใจเจ้าเต่าตัวนั้นก็ไม่ดิ้นรนหนีมันให้เขาอุ้มเดินไปเดินมาจนเขารู้สึกตัวตื่นด้วยความรู้สึกที่เป็นสุขใจ เศรษฐีโคงเล่าความฝันให้ภรรยาฟังซึ่งภรรยาของเขาก็พูดว่า พี่จ๋าความฝันของพี่เป็นฝันที่ดีเราจะมีความสุขกันจ้ะ เศรษฐีได้ฟังแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง ครั้นพอตอนสายๆได้รับคำเชิญจากเพื่อนคนหนึ่งว่าอีกสองวันจะไปทำบุญถวายระฆังใบใหญ่ให้วัดหัวเมืองซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเขามากท่านเศรษฐีและภรรยาจึงได้เดินทางไปทำบุญด้วยเมื่อทำบุญถวายระฆังแล้วเขาได้เดินไปที่หน้าโบสถ์เมื่อไปเห็นก็นึกถึงความฝันขึ้นมาได้ทันทีเพราะสภาพโบสถ์ในความฝันกับโบสถ์ของวัดหัวเมืองแห่งนี้ช่างคล้ายกันเหลือเกินเศรษฐีจองโคจึงได้อุทานขึ้นว่า โอ้โบสถ์หลังนี้แหละที่เคยฝันเห็นเมื่อสามวันที่แล้วพี่จำได้ ฝันว่าเจอเต่าสีเหลืองนั่นหรือจ๊ะพี่ ใช่แล้วใช่แล้วเป็นที่เดียวกัน แล้วทันใดนั้นพลันก็มีเจ้าส่างน้อยรูปหนึ่งเปิดประตูโบสถ์ประคองถือพานใส่เทียนธูปออกมา ทันทีที่ได้เห็นท่านเศรษฐีจองโคก็ตกตะลึงจ้องมองแล้วอุทานขึ้นอีกหนว่า นี่จายก่อแรงแห่งเมืองมีดใช่ไหมนี่ เจ้าส่างคนนั้นหยุดชะงักหันมาจ้องมองดูเศรษฐีจองโคด้วยความประหลาดใจเช่นกัน แล้วต่างคนต่างมองกันอยู่ครู่เดียวก็จำกันได้เจ้าส่างน้อยตอบว่า ใช่แล้วพ่อลุงเฮาคือจายก่อแรงเฮาบวชเป็นเจ้าส่างได้สองปีแล้ว โอ้เจ้าส่างเอ้ยไม่นึกเลยว่าจะได้มาพบที่นี่ลุงกลับไปตามหาเจ้าที่เมืองมีดแต่ก็ไม่เจอผิดหวังกลับมา ที่แท้เจ้ามาอยู่ที่เชียงลอใกล้กันแค่นี้เองดีใจเหลือเกิน นับตั้งแต่วันนั้นพ่อลุงเศรษฐีจองโคและภรรยาก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่วัด มาแจ้งความประสงค์ต่อท่านครูบามุงเจ้าอาวาสวัดหัวเมืองว่าจะขอรับเจ้าส่างก่อแรงเป็นบุตรบุญธรรมซึ่งท่านครูบาก็อนุญาตเศรษฐีจองโครับเจ้าส่างก่อแรงไปฉันภัตตาหารที่บ้านของตนซื้อเครื่องใช้ไม้สอยให้หลายอย่างหลายประการแล้วเอ่ยชักชวนขึ้นว่า ลูกเอ๋ยพ่อแม่นี้ไม่มีใครเป็นทายาทสืบสกุลบุญนำพาให้ได้มาพบกับเจ้ารักเจ้าเจ้าจงสึกมาอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่เสียเถอะ ซึ่งก็เหมือนมีบุญนำพาอีกเช่นเดียวกันบุญได้ดลจิตดลใจให้เจ้าส่างก่อแรงไม่ยอมสึกเศรษฐีจองโคก็ไม่ได้ขัดใจบังคับรับเจ้าส่างเป็นบุตรบุญธรรมแล้วก็เฝ้าอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลอุปการะด้วยปัจจัยด้วยความรักความศรัทธาเรื่อยมา ครั้นพอเจ้าส่างอายุครบยี่สิบปีจึงรับเป็นเจ้าภาพจัดการงานบวชให้พิธีบวชพระจัดอย่างยิ่งใหญ่เอิกกระเริก เศรษฐีจองโคและภรรยาสะพายบาทอุ้มผ้าไตรนำหน้าเข้าโบสถ์ด้วยความสุขใจยิ้มละไมพูดบอกผู้ที่มาร่วมงานบุญว่า ลูกชายของข้าได้บวชเป็นพระแล้วข้าดีใจเหลือเกินอนุโมทนาบุญด้วยกันนะข้าได้บวชพระลูกชายแล้ว กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกยี่สิบปีท่านครูบามุงเจ้าอาวาสได้มรณภาพพระภิกษุก่อแรงจึงได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อโดยมีเศรษฐีจองโคและภรรยาซึ่งอายุมากแล้วคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ วัดหัวเมืองซึ่งแต่เดิมเป็นวัดเล็กๆจึงค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้นเป็นวัดที่สงบงามสัปปายะ ต่อมาภรรยาของท่านเศรษฐีจองโคได้เสียชีวิตไปก่อนและหลังจากนั้นอีกห้าปีท่านเศรษฐีจองโคจึงเสียชีวิตตามภรรยาไปด้วยโรคชราท่านครูบาก่อแลงได้จัดการงานศพของท่านเศรษฐีจองโคผู้เป็นบิดาบุญธรรมอย่างดียิ่งสร้างกูเจดีย์บรรจุอัฐิของพ่อแม่บุญธรรมให้อย่างงดงามไว้ภายในวัดหัวเมืองแห่งนี้ เมื่อเศรษฐีจองโคล่วงลับไปแล้ว ทรัพย์สมบัติทั้งปวงจึงตกเป็นของบุตรบุญธรรม คือท่านครูบาก่อแลงซึ่งท่านครูบาก่อแลงก็ใช้จ่ายทรัพย์เหล่านั้นไปในทางที่ดีงามท่านได้นำมาสร้างวัดบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงพระภิกษุและเจ้าสางสามเณรอุทิศบุญทรงให้พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดและให้พ่อแม่บุญธรรมด้วยความกตัญญูเรื่อยมา ท่านครูบาก่อแลงเป็นเจ้าอาวาสจนแก่จนเฒ่าปัจจุบันอายุของท่านหกสิบปีเต็มแต่คนในเมืองเจียงลอนิยมเรียกชื่อท่านว่าครูบาหัวเมือง ท่านเอ้ยพระภิกษุก่อแลงแห่งเมืองมีดผู้นั้นหรือว่าครูบาหัวเมืองก็คือผมนี่แหละนี้เป็นเรื่องของบุญนำพาที่ท่านอยากฟังซึ่งผมก็ได้เล่าให้ท่านฟังจบลงแล้ว ท่านครูบาหัวเมืองเล่าจบก็ยิ้มให้กับพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยอย่างเมตตากรุณาพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยจึงประนมมือน้อมไหว้ท่านด้วยความเคารพพูดบอกกับท่านว่า สาธุท่านครูบา ผมขออนุโมทนาบุญกับท่านประวัติชีวิตของท่านผมฟังแล้วซาบซึ้งเหลือเกินท่านเป็นครูบาที่น่าเคารพน่าเลื่อมใสยิ่งนักผมขอน้อมนมัสการบูชาความดีของท่านนับเป็นบุญนำพาให้ผมได้มาพบมาเห็นท่านเป็นมงคลแก่ชีวิตของผมเหลือเกิน พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยกล่าวกับท่านด้วยความรู้สึกที่กลั่นออกมาจากใจ คืนวันนั้นทั้งท่านครูบาหัวเมืองและพระภิกษุหนุ่มได้ชวนกันไปไหว้พระเจ้าพาราทองภายในพระอุโบสถไหว้พระสวดมนต์แล้วก็นั่งภาวนาอยู่เคียงคู่กันจนเที่ยงคืนจึงได้กราบอำลาองค์พระเจ้าพารามาพักนอนด้วยความผาสุกเอิบอิ่มปีติใจในภาวนาธรรม พระภิกษุหนุ่มพำนักอยู่กับท่านครูบาหัวเมืองเชียงลอเป็นเวลาสามวันจึงได้กราบอำลาท่านเดินธุดงค์จาริกต่อ ก่อนจากกันท่านครูบาหัวเมืองได้กล่าวแก่พระภิกษุหนุ่มด้วยความเคารพเลื่อมใสเช่นกันว่า ท่านเอ๋ย นับเป็นบุญนำพาที่ทำให้ผมได้พบกับท่าน อายุท่านยังน้อย แต่คุณธรรมสูงส่ง การได้พบกับท่านครั้งนี้ก็นับเป็นมงคลแก่ชีวิตของผมเช่นกัน ท่านเอ๋ย ผมดีใจเหลือเกิน ท่านครูบาเฒ่าหัวเมือง เดินไปส่งพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยจนถึงหน้าประตูวัด ก่อนจากกันวันนั้น ต่างฝ่ายต่างยิ้มให้กันและกันด้วยความรักเคารพซาบซึ้งอีกหน แล้วพระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยก็แบกกลดสะพายบาตรค่อยๆเดินห่างออกไป ห่างออกไป จนในที่สุดก็ลับไปจากสายตาของท่านครูบาเฒ่าซึ่งเฝ้ามองตามด้วยความอาลัย